คนจีนโบราณทำไมต้องไว้ผมยาว แล้วผมยาวขนาดนี้นะคะเขารักษาผมกันยังไง แล้วบางคนเนี่ยเขาปล่อยผมบ้าง มัดผมบ้างคือ มีเวลาบังคับหรือเปล่าว่าถึงอายุเท่าไหร่แล้วต้องมัดผม หรือว่าต้องปล่อยผมนะคะ เรื่องต่างๆที่ FC ถามมานะคะ ที่เกี่ยวกับผมยาวของคนจีนโบราณนะคะ เจียวจะสรุปในคลิปนี้คลิปเดียวนะคะ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเจ้าชุนเจียวนะคะ เจียวเป็นคนจีนค่ะ ช่องของเจียวคือเล่าเรื่องที่เกี่ยวกับประเทศจีนให้ฟังเพื่อให้เราเข้าใจแล้วก็รู้จักประเทศจีนมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมติดตามช่องของเจียวนะคะ วิดีโอจะอัปเดตทุกอาทิตย์ค่ะ เนื่องจากว่า หนังหรือว่าซีรีส์จีนโบราณนะคะ คือเริ่มฮิตในต่างประเทศด้วยนะคะ รวมทั้งที่ประเทศไทยด้วย FC หลายๆคนก็คือเริ่มสงสัย หลายๆอย่างที่เกี่ยวกับคนจีนโบราณนะคะ ในคลิปของวันนี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องผมยาวนะคะ เพราะว่าคือเราดูในหนังดูในซีรีส์จีนโบราณใช่ไหมคะ คือไม่ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายอายุเท่าไหร่นะคะ คือไว้ผมยาวกันหมดใช่ไหมคะ ก็เลยมีข้อสงสัยต่างๆ แล้วในคลิปของวันนี้เจียวก็จะแบ่งเป็น3หัวข้อนะคะ หัวข้อที่1ก็คือจะบอกให้ฟังว่าทำไมถึงคนจีนโบราณเขาต้องไว้ผมยาวนะคะ คือมีเหตุผลอะไรสำคัญหรือเปล่านะคะ แล้วก็หัวข้อที่2ก็คือ แล้วไว้ผมยาวแล้วเขาต้องเริ่มไว้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ แล้วผมยาวต้องรักษายังไงนะคะ แล้วสระผมกี่วันครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อสงสัยนะคะ แล้วหัวข้อที่3ก็คือจะ เล่าให้ฟังก็คือมี FC ก็สงสัยเหมือนกันเจียวก็เลยเอาไว้ที่หัวข้อที่3นะคะ ก็คือว่าผู้หญิงจีนโบราณที่ไว้ผมยาวแล้วก็คือเราจะรู้ได้ยังไงว่าคนที่ไม่ได้แต่งงานกับแต่งงานแล้วเขาทำทรงผมประมาณไหนก็คือจะแตกต่างเลยหรือเปล่านะคะสามหัวข้อนี้นะคะตอนนี้เรามาเข้าหัวข้อที่1นะคะว่าทำไมนะคะก็คือเหตุผลมีเหตุผลสำคัญอะไรที่ทำให้คนจีนโบราณต้องไว้ผมยาวนะคะ ที่จริงตั้งแต่ หลายพันปีที่แล้วนะคะ คือเราก็รู้ว่าก็คือเหมือนแบบบรรพบุรุษของเรานะคะ ก็คือ เขาก็ไว้ผมยาวกันอยู่แล้ว แต่ในสมัยตอนนั้นก็คืออาจจะเกี่ยวกับว่าคือไม่มีอุปกรณ์ที่แบบว่าสะดวกมาโกนผมหรือว่าตัดผมใช่ไหมคะ คือมีแต่หินใช่ไหมคะเหล็กก็ยังไม่มี <laughs> คือจะแบบทำผมทำอะไรคือค่อนข้างลำบากนะคะ ก็เลย ไว้ไปอย่างเนี้ย แต่ก่อนช่วง สมัยชวนเชียวนะคะ คือ 2,000 กว่าปีที่แล้วนะคะ ราชวงศ์โจวราชวงศ์ซัง ที่เป็นราชวงศ์ที่ตั้งขึ้นมาต้นๆของประเทศจีนพวกนี้นะคะ ก็เริ่มเหมือนแบบมีประเพณีนะคะ ที่แบบว่า ไม่ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายต้องไว้ผมยาวนะคะ เริ่มตั้งแต่ตอนนั้นที่แบบเน้นๆเลยนะคะ แล้วทำไมถึงต้องไว้นะคะ เกี่ยวกับเหตุผลหลักๆ2อย่างที่จริงอาจจะมีเหตุผลย่อยนะคะ แต่ที่พูดถึงเยอะที่สุดก็คือเหตุผลหลักๆ2อย่างนะคะ 1ก็คือเกี่ยวกับความเชื่อ ที่จริงในหลายๆคลิปนะคะ เจียวก็เคยบอกแล้วคนเมื่อก่อนนะคะ 2,000 กว่าปีที่แล้วเนี่ย คือคน ไม่เหมือนแบบไม่มีอะไรที่แบบว่ายึดเหนี่ยวจิตใจนะคะก็เลยไปเชื่อในด้านที่ว่าฟ้ากับดินเพราะว่าตอนนั้นคือ มนุษย์เหมือนแบบว่าทำอะไรไม่ได้คือทุกอย่างมันต้องแบบ แล้วแต่ธรรมชาติก็คือฟ้าให้ก็ให้ดินให้ก็ให้ปลูกข้าวก็เหมือนกันก็คือมีก็คือมีไม่มีก็คือไม่ได้กินอย่างเนี้ยนะคะเพราะฉะนั้นการที่แบบว่า นับถือกับเรื่องฟ้าเรื่องดินนี่คือเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นคนจีนโบราณเขาก็เลยคิดว่าที่จริงตัวเราก็เหมือนกันก็คือเหมือนแบบเกิดมาจากธรรมชาติทุกอย่างก็คือเหมือนธรรมชาตินะคะพ่อแม่ให้ชีวิตกับเราแล้วนะคะทุกอย่างที่เหมือนแบบขึ้นมาไม่ว่าเรื่องผมเรื่องหนวดนะคะคือเป็นแบบเป็นสิ่งที่แบบว่า เกิดมาโดยธรรมชาติแล้วยิ่ง ผมของมนุษย์นะคะคือแบบ ยาวขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมเขาก็คิดว่าที่จริงผมยิ่งยาวเนี่ยยิ่งแสดงถึงความเจริญของตระกูลตัวเองหรือว่ากลุ่มของตัวเองนะคะเหมือนแบบว่าจะเจริญต่อไปเรื่อยๆนะคะเลยเหมือนแบบว่าผมเนี่ยยิ่งยาวยิ่งดีเพราะว่าแม้แต่มนุษย์ก็คือเสียชีวิตไปแล้วเหลือแต่ศพแบบหายไปแล้วผมยังคือแบบผมยังแบบเหมือนแบบมีอยู่เลยเพราะฉะนั้นความเจริญก็จะต่อไปชาติต่อไปชาติต่อไปคืออันนี้เกี่ยวกับความเชื่อเลยนะคะ ก็เลยต้องไว้ผมยาวนะคะแล้วเหตุผลที่สองนะคะที่ เกี่ยวด้วยก็คือเป็นเรื่องเหมือนแบบ มารยาทนะคะเรื่องแบบประเพณีของคนจีนโบราณคนจีนจะมีประโยชน์หนึ่งนะคะที่เขาเรียกว่า身体发肤受之父母นะคะก็คือเหมือนแบบว่าร่างกายของเรา ผิวของเราผมของเราทุกอย่างของเรานี่คือพ่อแม่เป็นคนให้ นะคะถ้าเราไปทำตัวแบบว่าทำตัวเองนะคะเหมือนไปตัดผมหรือว่าไปแบบฆ่าตัวเองทำร้ายตัวเองนะคะถือว่าเป็นสิ่งที่ผิดมากก็คือเป็นเหมือนแบบเป็นการกระทำที่แบบไม่กตัญญูพ่อแม่ไม่ให้เกียรติไม่เคารพพ่อแม่นะคะเพราะว่าสิ่งที่พ่อแม่เอามาให้เราไม่รักษาดีๆนะคะเพราะฉะนั้น คนจีนโบราณเขาจะไม่กล้าแบบว่าทำร้ายตัวหรือว่าตัดผมอะไรอย่างเนี้ยตัวเองคือแบบไปถือว่าเป็นสิ่งที่ผิดมากเลยนะคะ ก็เลยไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายนะคะตั้งแต่เด็กเขาก็ปล่อยผมยาวมาตลอดเพราะฉะนั้นเราดูในหนังผู้หญิงผู้ชายนี่ผมยาวถึงเหมือนแบบถึงขาถึงผมยาว 2-3 เมตรอย่างเนี้ยมีจริงนะคะเมื่อก่อนเนี่ยมีอย่างนี้เลยเราลองคิดดูว่าผมยาวสำหรับคนจีนโบราณสำคัญขนาดไหน เมื่อก่อนในจีนโบราณนะคะยังมีการลงโทษแบบหนึ่งนะคะคือมีชื่อเรียกว่าควนสิงนะคะก็คือกวนหัวกวนหนัวให้แบบไม่เหลือเลยนะคะแล้ววิธีการลงโทษแบบนี้คือเริ่มตั้งแต่ราชวงศ์ช่าแล้วนะคะจนถึงช่วงสมัยซีฮั่นอย่างเงี้ยก็ยังมีนะคะก็ยังมีเพราะฉะนั้นเราก็รู้ว่าโอ้ตั้งแต่ก็คือเริ่มต้นตั้งราชวงศ์ของคนจีนโบราณเนี่ยเขาก็ถือว่าการไว้ผมยาวเป็นเรื่องสำคัญมากแล้วนะคะอันนี้ก็คือเหตุผลหลักๆแล้วข้อที่2ก็คือแล้วเขาจะเริ่มไว้ผมยาวเมื่อไหร่ นะคะแล้วก็ผมยาวขนาดนี้เขาจะรักษายังไงนะคะแล้วก็จะสักผมไหมนะคะอันนี้คือ ที่เราสงสัยที่จริงไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายตั้งแต่เกิดมาเขาก็จะเริ่มไว้ผมยาวแล้วนะคะบางคนนะคะคือทั้งชีวิตตั้งแต่เกิดมาทั้งชีวิตเขาไม่ตัดผมเลยนะคะก็เลยผมยาวเป็น 2-3 เมตรอย่างเนี้ยที่เราเคยได้ยินมานะคะเพียงแต่ว่าสมัย จีนโบราณนะคะคือเขาจะแบ่งแยกว่าอ๋อก็คือเด็กเกิดมานะคะอายุไม่ถึง3ขวบ4ขวบหรือว่ายังไงคือผมยาวขึ้นมาเขาจะทำทรงผมแบบไหนหรือว่าเด็กอายุ9ขวบถึง10กว่าขวบแล้วต้องทำทรงผมอีกแบบหนึ่งนะคะคือแล้วแต่แต่ละสมัยนะคะคือเขาอาจจะมีแบบทรงผมที่ไม่เหมือนกันแต่ไว้ผมยาวเหมือนเดิมนะคะเพียงแต่ว่า ดูแล้วส่วนใหญ่นะคะคือไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายคือถึงอายุ15นะคะถึงอายุประมาณ15เนี่ย เขาก็จะเมื่อก่อนอาจจะแบบแค่มัดส่วนหนึ่งแล้วก็ปล่อยส่วนหนึ่งนะคะแต่พอถึงอายุ15นะคะไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายจะต้องมัดผมขึ้นไปหมดนะคะคือจะไม่มีการปล่อยผมแล้วนะคะจะมัดผมขึ้นไปหมดนะคะแล้วก็เมื่อไหร่ที่เห็นผู้หญิงนะคะเด็กผู้หญิงถึงอายุ15ขวบแล้วเขามัดผมขึ้นไปนะคะใช้เสียบไม้บ้างอะไรบ้างนะคะแสดงว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ถึงอายุที่สามารถแต่งงานได้แล้วนะคะ แล้วผู้ชายก็คือแสดงว่าถึงอายุ15ผมเริ่มมัดขึ้นมาก็คือแสดงว่าเริ่มแบบรับหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ขึ้นได้แล้วไม่ใช่เด็กแล้วนะคะแล้วเขาต้องรักษาผมกันยังไงนะคะ ที่จริงเรื่องนี้นะคะไปหาข้อมูลแต่ละราชวงศ์นะคะก็จะมีแบบผู้ไม่เหมือนกันค่ะบางสมัยนะคะก็คือแบบสระผม3วันครั้งหนึ่ง5วันครั้งหนึ่ง7วันครั้งหนึ่งหรือว่าบางทีแบบ10วันครั้งหนึ่งเลยนะคะที่จริงเจียวก็คิดว่าต้องเกี่ยวกับฐานะของครอบครัวด้วยถ้ายิ่งครอบครัวไหนที่แบบว่าอยู่ฐานะสูงนะคะคืออาจจะแบบทรัพยากรทุกอย่างในการใช้น้ำการอะไรนะคะก็ไม่ใช่สะดวกใช่ไหมคะเมื่อก่อน เขาก็อาจจะแบบสระผมบ่อยขึ้นแต่ครอบครัวไหนที่อยู่แบบระดับล่างนะคะคือทุกอย่างไม่สะดวกอยู่แล้ว ก็จะแบบสระผม ไม่ได้บ่อยขนาดนั้นนะคะ เพียงแต่ว่าตอนที่สระผมนะคะคือทำไมคนจีนโบราณแบบว่าผมยาวๆแล้วยังสามารถทำให้ผมดำนะคะผมดีอยู่คือประเทศจีนเขาชอบใช้สมุนไพรไปสระผมนะคะตอนที่สระผมนี่ค่ะเขาก็ปล่อยผมแล้วก็ใช้น้ำเปล่ารวมถึงสมุนไพรต่างๆนะที่แบบว่าอาจจะใช้น้ำสมุนไพรที่ ต้มมาหรือว่าแช่สมุนไพรไว้แล้วเอาน้ำไปถูกับผมนะคะเพื่อให้แบบผมดำผมไม่ร่วงก็คือหลายๆอย่างนะคะแล้วบางคนก็คือถึงทุกวันนี้แม่เจียวยังบอกเจียวเลยต้องใช้น้ำที่เราเอาไป ก่อนที่เราจะหุงข้าวนะคะเราจะต้องล้างข้าวสารใช่ไหมคะน้ำนั้นนะคะคือแม่บอกว่าที่จริงน้ำนั้นเขาเอามาสระผมดีนะคะอาจจะทำให้ผมดำเมื่อก่อนเขาก็ใช้อย่างนี้นะคะแล้ววิธีการรักษาอีกแบบหนึ่งที่เจียวเห็นในหนังบ่อยนะคะก็คือ เขาจะมีน้ำมันต่างๆที่ทำจากดอกไม้นะคะ เอาไปใส่หวีแล้วก็เอาไปหวีผม ไม่รู้ว่า FC เคยเห็นหรือเปล่า คือน้ำมันนั้นนะคะมีประโยชน์ว่าอะไร เพราะว่าเมื่อกี้ก็บอกแล้วคือคนจีนโบราณเขาผมยาว แล้วก็ไม่ได้ว่าสระผมทุกวันอย่างเนี้ย ที่จริงนานๆไปนะคะ ก็จะมีกิ่งนะคะ ก็จะมีกิ่งผมอย่างเนี้ย แล้วเขาก็เอาดอกไม้นะคะ ความหอมของดอกไม้มาหวีผมแล้วหนึ่งก็คือสามารถแบบ ปิดกิ่งผมบางอย่างนะคะสองก็คือตอนที่เขา ทำทรงผมนะคะมาผมจะได้แบบตั้งๆเหมือนทุกวันนี้ที่เราใส่เจียวนะคะ สามก็คือน้ำมันดอกไม้นั้นนะคะ คือสามารถรักษาผมนะคะให้ลื่นๆแล้วก็แบบให้ผมไม่แห้งนะคะคือหลายๆอย่างที่จริงคนจีนโบราณเขาไว้ผมยาวอยู่แล้วเขาก็มีวิธีหลายอย่างที่ไปรักษานะคะอันนี้ก็คือเราเล่าถึงบางอย่างเฉยๆแล้วต่อไปข้อที่3ก็คือก็มี FC สงสัยว่าเอ๊ะแล้วก็ผู้หญิงนี่ค่ะดูหนังก็เห็นผู้หญิงบางคนก็ปล่อยผมบ้างมัดผมบ้างแล้วก็หลังจากที่แต่งงานแล้วนะคะก็เหมือนแบบทรงผมก็เปลี่ยนคือมันจะมีประเพณีอะไรบางอย่างหรือเปล่านะคะที่จริง เจียวจะบอกว่าการที่เราดูหนังหรือว่าดูซีรีส์นะคะคือ อาจจะมีหลายอย่างที่เขาแต่งตั้งขึ้นมาแล้วก็อาจจะแบบ ไม่ค่อย ตรงกับความจริงหรือว่าแบบเกินจากความจริงไปเยอะนะคะ ที่จริงในจีนโบราณนะคะเมื่อกี้ในข้อที่2เจียวก็บอกแล้วคือหลายๆสมัยนะคะเขาก็ไม่ได้เอาที่ว่าผู้หญิงปล่อยผมคือไม่ได้แต่งงานมัดผมคือแต่งงานไม่ได้แบ่งกั้งอย่างนี้นะคะคือที่จริงตั้งแต่เด็กๆก็มีแบบการมัดผมขึ้นไปหมดนะคะคือไม่ได้ปล่อยเลยเพียงแต่ว่าทรงผมจะไม่เหมือนกันเจียวยกตัวอย่างจากราชวงศ์ถังแล้วกันนะคะเพราะว่าราชวงศ์ถังนะคะเป็นราชวงศ์ที่แบบเขาเรียกว่าคือราชวงศ์ที่ยิ่งใหญ่นะคะก็คือเจริญเพราะฉะนั้นผู้หญิงที่แบบว่าชอบความสวยนะคะก็สามารถแบบออกแบบทรงผมหลายอย่างเพราะว่าฐานะของประเทศดีขึ้นนะคะคือ คนก็คือชีวิตจะดีขึ้นก็เลยเริ่ม ไปคิดอะไรหลายอย่างที่เกี่ยวกับทรงผมนะคะไม่ว่าตกแต่งหรือว่าทำทรงกันยังไงนะคะเจียวก็ยกตัวอย่างจากราชวงศ์ถังที่ว่าผู้หญิงของราชวงศ์ถังก่อนแต่งงาน กับหลังแต่งงานเขามัดผมแบบไหนบ้างที่จริงนะคะในช่วงราชวงศ์ถังเนี่ยส่วนใหญ่จะมีสองแบบ แบบที่หนึ่งเขาเรียกว่าขวานนะคะ อีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่าจี้ ขวานคืออะไรคือแบบการทำทรงผมแบบไหนก็ได้ของผู้หญิงนะคะอาจจะปล่อยนิดนึงหรือว่าจะมัดขึ้นไปทั้งหมดก็ได้นะคะแต่ทรงผมนะคะที่ทำออกมาจะต้องกลวงๆนิดนึงนะคะ มันไม่ได้แบบว่า ตันนะคะการที่แบบทำกลวงๆอย่างเนี้ยคือเราก็รู้ว่าอ๋อผู้หญิงคนนี้ยังไม่ได้แต่งงานแต่เมื่อไหร่ที่เขาแต่งงานแล้วนะคะถึงแม้เขาทำทรง เหมือนเดิมนะคะการที่มันกวางๆอย่างนี้ไม่ใช่นะคะเขาต้องแบบทำทรงผมที่แบบว่าเหมือนเดิมแต่ว่าไม่มีกวางๆนะคะต้องแบบตันหมด ไม่ว่าทรงแบบไหนก็ตามนะคะต้องแบบเป็นทรงผมที่แบบตันๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นเขาจะแบ่งจากตอนนี้ก็คือถ้าเป็นกวางๆก็คือยังไม่ได้แต่งงานถ้าเป็นทรงผมที่แบบว่าเราดูแล้วก็รู้สึกว่าอ๋อตันเลยนะคะอ๋อผู้หญิงคนนี้แต่งงานแล้วนะคะไม่ใช่ว่าคนไหนปล่อยผมก็ไม่ได้แต่งคนไหนเอาผมขึ้นไปก็แต่งแล้ว อันนี้คือเข้าใจผิดนะคะแล้วทีเนี้ยอาจจะมีแบบข้อสงสัย FC นะคะโอ้ยแต่ว่าในทุกวันนี้นะคะก็ยังมีคนที่แบบว่าไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายนะคะก็ยังมีคนที่แบบว่าเกิดมาก็ผมน้อยอะ แล้วผมก็ไม่ค่อยยาวแล้วเขาจะทำทรงแบบ แบบนั้นนะคะคือผมไม่พอแล้วนะทำยังไงดี ที่จริงตั้งแต่ราชวงศ์ถังนะคะก็มีผมปลอม <laughs> เราเรียกว่า假发นะคะผมที่ไม่ใช่ของผมของตัวเองอาจจะทำจากไม้ แล้วก็ ตกแต่งด้วยเหล็ก คือทำเป็นเหมือนแบบผมจริงๆอ่ะแต่ที่จริงคือเราแค่แสกขึ้นไปเพื่อให้มันดูแล้วผมเยอะ ผมสวยนะคะที่จริงในประวัติศาสตร์ของประเทศจีนนะคะหยางกุ้ยเฟยก็คือสี่สาวงามในประวัติศาสตร์ของประเทศจีนค่ะหนึ่งในนั้นนะคะก็เป็นคนที่ชอบใช้ผมปลอมมากนะคะว่าเป็นคนที่ชอบความสวยชอบแบบทรงผมหลายอย่างแต่ผมตัวเองก็แบบไม่พอที่จะไปทำอย่างนั้นนะคะก็เลยใช้ผมปลอมใช้เหล็กบ้างใช้ไม้บ้างนะคะคือเอาตกแต่งเอานะคะอันนี้เราก็คือฟังสนุกสนุกเฉยๆนะคะโอเคคลิปวันนี้เจียวคิดว่าก็คือเอาแค่นี้ก่อนก็คือจะให้อาจจะแบบครอบคลุมทุกด้านไม่ได้นะคะแต่ว่าจะให้ รู้ภาพรวมว่าอ๋อประมาณอย่างนี้นะคะตอนที่เราดูซีรีส์จีนนะคะจะได้ไม่ต้องสงสัยนะคะและอย่าลืมติดตามช่องของเจียวนะคะวิดีโอจะอัปเดตทุกอาทิตย์ค่ะ